เจริญธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้จะได้สนทนา หลักธรรมเป็นนานาสารธรรมหยิบยกหยิบยกสาธก คัมภีร์แห่งพระไตรปิฎก บางตอนบางวรรค การอยู่แบบไทยๆเนี่ย มันเป็นการอยู่ที่มีความสุขว่าอยู่ฉันพี่ฉันน้อง ไม่มีนายไม่มีบ่าว ไม่ติดอยู่ในที่รวยหรือจน คนไทยเราเนี่ยอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความสมาน อยู่ด้วยความปองดองอยู่ฉันพี่ฉันน้องในสมัยอดีตครั้งตการเนี่ย ได้ปลามาตัวหนึ่ง ได้หมูสังมาสักซีกหนึ่งได้หมูป่ามาสักหัวหนึ่ง ก็เอามาแบ่งเอามาแกงกันให้บ้านนู้นให้บ้านนี้ให้บ้านนั้นเขาเรียกว่าได้สิ่งมาน้อยเดียวกินได้หลายปีแยกกันไปแบ่งกันมานี่เขาเรียกว่าอยู่ฉันพี่ฉันน้อง เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายบัดนี้วัฒนธรรมประเพณีความเป็นไทยๆก็หายไปหายไปหายไปเพราะว่าเราไม่สืบทอด การไม่สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียม ของการเป็นคนไทยนี่แหละมันจะทำให้เราเนี่ย หมดไปสิ้นไปซึ่งเผ่าพันธุ์ซึ่งชาติ ซึ่งแผ่นดินเพราะเราไม่รู้จักคุณนี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาธรรมเป็นเครื่องหมายของคนดีคนผู้จะเป็นคนดีได้ต้องรู้คุณ รู้คุณคนรู้คุณบิดามารดารู้คุณปู่ย่าตายายรู้คุณแผ่นดินรู้คุณพระพุทธศาสนารู้คุณของพระราชามหากษัตริย์รู้คุณของผู้มีอุปการะคุณที่ได้กระทำแก่เรามาแล้ว แล้วเราต้องทำการตอบแทนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สังคมเดี๋ยวนี้ มนุษย์ชนเดี๋ยวนี้ เรียกว่า ขาดตรงจุด ตัวกตัญญูนี่หายไป เดี๋ยวนี้ลูกยังไม่ค่อยรู้จักคุณพ่อแม่เลย พ่อแม่พูดคำพูดยี่สิบ พ่อแม่ดุซะหน่อยนี่มันมัน โวยวาย เดี๋ยวนี้มีที่ไหนใครจะเคารพพ่อแม่ ก็เพราะว่าความที่ไม่มีวัฒนธรรมของความเป็นคนไทย ที่นี่คือประเทศไทยต้องมีจารีตประเพณีแบบไทยๆแม้แต่ภาษาอักษรพ่อคุณรามคำแหงมหาราชเจ้า ก็ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรของภาษาไทยมาให้เราเขียนให้เราอ่านให้เราใช้กันมาถึงบัดนี้ก็เจ็ดแปดร้อยปีเข้ามาแล้ว อันนี้ความเป็นไทยของเรามีมาตั้งแต่องค์พระราชามหากษัตริย์ผู้เป็นองค์พระมุขของหัวใจ ของคนไทยทั้งชาติทั้งแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ไม่ใช่เป็นเจ้าของแผ่นดินอย่างเดียวเป็นประดุจดังดวงใจของคนไทยทั้งแผ่นดินเพราะฉะนั้นสิ่งที่ร้อยกรองมาตลอดเวลา สิ่งที่เราร้อยกรองมาตลอดเวลา มีพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดอกไม้ที่หยิบยก เอามาร้อยต่างสีต่างวรรณะ ป่าต่างพันธุ์เอามาลอยอยู่ในแถวเดียวกันเป็นพุ่มเป็นพวง ก็เกิดความสวยงามได้งามเพราะเรามีสามัคคีธรรมงามเพราะเรารู้จักตกแต่งแต่การตกแต่งในประเทศไทยต้องตกแต่งด้วยความเป็นคนไทย คนไทยมีจารีตประเพณี มีวัฒนธรรม มีสิ่งที่ดีงามที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศ โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมในด้านวัตถุก็ตามในด้านการแสดงก็ดีมีประกอบ ถ้าชั้นภาคกลางก็มีโขนมีลิเก อย่างนี้ถ้าทางใต้ก็มีมโนรามีหนังตะลุง มีมโนราลงครูมีหนังตะลุงตามบ้านเขามีกันเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นเขามีวัฒนธรรมสืบสานมีหนังตะลุงไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อสอนคน คนไปดูนายหนังก็จะแนะแนวเอาหลักธรรมคำสอนพุทธเจ้ามาชี้แนะคนขี้เหนียวเป็นอย่างนี้คนใจโหดดำอำมหิตเป็นอย่างนี้คนที่ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักคุณไม่รู้จักโทษไม่รู้จักบาปเป็นอย่างนี้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และคนเราจะดีจะชั่วเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นทำให้ เราทำเอาเองทางนั้น ไม่ว่าจะดี หรือไม่ดีเราทำเอาทางนั้นดีหรือชั่วรู้กันทั่วทุกตัวคน แต่เราต้องคิดว่า เราเนี่ยรู้แล้วเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติปฏิบัติไหม สิ่งที่ดีให้นำสืบสร้าง สิ่งที่ไม่ดีให้ลบและให้ ทำลายออกไปเสียโดยเฉพาะจิตใจของเราทุกคน เขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้สำคัญนักท่านญาติโยมถ้าจิตเป็นนายใจมันรู้ดีๆใจมีหน้าที่รู้นะโยม ใจมีหน้าที่รู้อย่างเดียวแต่ไม่มีหน้าที่กลั่นกรอง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สรีระร่างกายของมนุษย์เราทุกคนว่า ใจของคนเรามีหน้าที่รับรู้รู้ว่าไฟรู้ว่าพัดลมรู้ว่าผู้หญิงรู้ว่าผู้ชายรู้ว่าดนตรีรู้ว่ามโนรารู้หนังตะลุง รู้ละครรู้ลิเกรู้โขนรู้ลำวงแต่ไม่รู้ว่าเขามีไว้เพื่ออะไรก็ใช้สมองตรองเข้าไปเลย ใช้สมองตรองเข้าไปทีนี้สมองตรองสมองที่ตูมีสติสมองที่มีปัญญานี่มันก็ตรองดี เหมือนเราลองกะทิมะพร้าวอ่ะ เราตรองกะทิมะพร้าวเนี่ยเราหาเครื่องกรองดีๆเขาเรียกว่ากระชอนในภาคกลางภาคใต้นี่เขาเรียกว่า อะไรไม่จำไม่ได้คนภาคใต้เขาเรียกเนี่ย เล่งอะไรเนี้ยจำไม่ได้ที่กรองมะพร้าวเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายเรามีเครื่องกรองดีเครื่องกรองก็คืออะไรคือสติสติเป็นเบรกของชีวิตทุกคน รู้ ก่อนคิดก่อนทำก่อนพูด รู้แล้วสิ่งใดเป็นคุณก็ให้ทำต่อรู้แล้วสิ่งใดเป็นโทษอย่าทำ รู้แล้วสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ ก็ให้นำมาเสริมสร้าง นำมาร่วมกันสร้าง ทำให้เกิดขึ้นปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้น ปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้น ทายาทเผ่าพันธุ์ของลูกหลานไทยไม่เป็นเช่นนั้นหวังที่จะเอาหน้าเอาตาหวังที่จะเชิดเครื่อง หวังที่จะเอาดังเอาเด่น แต่ระวังให้ดีก็แล้วกันว่า ไอ้ดังกับดับเนี่ยมันคู่กัน อีดีกับชั่วคู่กันอีพังกับได้เนี่ยชั่วกันสมหวังกับผิดหวังมันของคู่กันสมความปรารถนาผิดไม่สมความปรารถนามันตรงกันมันมีตรงข้ามตลอดเวลาในโลกธรรมแปดเนี่ยเราไปติดไม่ได้ ได้ดี สรรเสริญนินทาสุขทุกข์สมหวังผิดหวังยศตำแหน่งสรรเสริญมันเป็นของคู่กันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าระเริง อย่าระเริงแห่งความคิด อย่าระเริงแห่งความคิดจะเป็นไปได้อย่าไปดูคนอื่นว่าอย่าไปด้อยค่าคนอื่นว่าไม่รู้ว่าโง่คนเหล่านั้นเป็นเมธีชนทางนั้น แต่บัณฑิตนี่ไม่ถามย่อมไม่อภิเปย วิสัยของบัณฑิตชนทั้งหลายไม่ถามย่อมไม่อภิเปยผู้ที่ตอบโดยไม่อภิเปยก็บอกว่าไม่ใช่บัณฑิตมันกากบัณฑิตกากมะพร้าวเนี่ย เอาไปบีบแล้วก็เอาไปโยนทิ้งก็ไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเพราะฉะนั้นอย่าอวดรู้ คนที่รู้มากกว่าเราก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยอย่าด้อยค่าบุคคลอื่นเขาจะแสดงธรรมก็แสดงไปตามหลักการว่าไปตามเนื้อผ้าตั้งกระทู้ภาษิตเรื่องอะไรก็ว่าไปโดยสุภาษิตพูดที่ดีกล่าวที่ดีโดยความเคารพพระสัทธรรมพระสัทธรรมเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงสั่งสอนไว้ในกรยสัตว์โลก มาถึงสองพันกว่าปีแล้ว เป็นเพราะอะไรจึงไม่เสื่อม เพราะพระสัจธรรมนั้นเป็นอริยสัจธรรม เป็นความจริงทั้งนั้นสัจจังเวอมตะวาจา วาจาที่กล่าวความจริงย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ตายเพราะฉะนั้นพระอริยสัจธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งไม่ตายฝังอยู่ในหัวใครแล้วก็ฝังอยู่ตลอดนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ใดทำตามพระพุทธเจ้าก็ย่อมจะไม่เป็นโจรไม่เป็นอันธพาลไม่ทุกข์ลำบากไม่เดือดร้อน คนที่ไม่เชื่อคำสั่งสอนทำตามคำสั่งสอนพระเจ้าก็เป็นโจรเป็นอันธพาลได้รับความเดือดร้อนได้รับความเดือดร้อนอยู่ล่ำไป ฉะนั้น ธรรมะในพระพุทธศาสนาก็เพื่อที่จะมาซักที่มาฟอกเอามาคลีน ให้ทำให้ความสะอาดเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ จิตใจของเราเนี่ย รู้ดีแล้วก็ทำดี รู้ชั่วละชั่วรู้ดีทำดีดังนี้เป็นต้น ดังที่อาตมาได้กล่าวเบื้องต้นว่า ชีวิตของคนไทยต้องมีวัฒนธรรมและประเพณี ชีวิตของคนไทยย่อมมีวัฒนธรรมและประเพณีและเป็นประเพณีวัฒนธรรมจารีตของแบบไทยๆเหมือนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้การสวดมนต์ ข้ามวันการสวดมนต์ข้ามปี คือตอนที่ยังไม่ถึงเที่ยงคืนก็เป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พอล่วงเลยมา ห้านาทีสองนาทีก็ถือว่าเป็นปีใหม่ ข้ามทั้งวันข้ามทั้งปีอันนี้ก็เพื่อที่จะให้ เป็นจารีต ที่นำสืบๆกันมา และใช้คำว่าการสวดมนต์ข้ามปีเป็นวิถีของชาวพุทธและชาวไทย ชาวไทยเรารัก ความสามัคคีรักสิ่งที่ขนบธรรมเนียมและรักในตัวพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในประเทศไทย ได้รับอารยธรรม สืบทอดมาจากสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี อันได้สืบทอดพระสงฆ์แห่งลังกาวงศ์ มาเริ่ม มาเริ่มต้น ในประเทศไทยเรามาจนถึงอยุธยา แล้วมาจนถึง กรุงรัตนโกสินทร์และมาถึงกรุงธนบุรี สมัยนั้น เราสืบทอดจากลังกาวงศ์มา เรานับถือแบบลังกาวงศ์เจดีย์ทรงบาทคว่ำเป็นศิลปะของลังกาวงศ์หรือสยามวงศ์ ต่อมาลังกาวงศ์เนี่ยหมดพระสงฆ์ไปเพราะพวกทิเบตพวกไอ้ปาตุเกตพวกศานาต่างชาติ มันทำลายพระสงฆ์ฆ่าพระสงฆ์จนสิ้น จนเหลือสมณเณรอยู่องค์หนึ่ง ชื่อว่าสมณเณรสรนังคัจฉะ เป็นชาวสิงหล มีอายุห้าสิบสามปีต้องการจะบวชเป็นพระภิกษุแต่บวชไม่ได้ ก็จึงได้พระเจ้า พาหุสีคะ ได้ทำหนังสือถึงพระเจ้าบรมโกศไตรโลกนาถสมัยนั้น สองยุคสองการ มาเพื่อให้คงพระสงฆ์ไปทำการบวชสุดท้ายแล้ว ฝ่ายอยุธยาก็ส่งพระอุบาลี คุณคุณูปมาจารย์ นั่งเรือสำเภาไปณ เกาะ ปฏิปะ ก็คือ ศรีลังกานี่แหละ เกาะธรรมทีปะก็เกาะศรีลังกาเกาะสิงหลนี่แหละ เสร็จแล้วไปถึงก็ได้ทำพิธีต้อนรับใหญ่โตก็ทำพิธีในแม่น้ำแม่น้ำนี้เรียกว่าแม่น้ำกรณียา กว้างขวางตั้งเรือไว้เทียบแพ กษัตริย์นั่งเต็มด้วยบริวาร แล้วพระสงฆ์จากเมืองไทยห้ารูปทำพิธีสังฆกรรมบวชสมณเณรสรณังคัจฉะ ผู้เป็นหลักของแผ่นดินของประเทศศรีลังกาในยุคนั้นเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาพอบวชเป็นพระเสร็จพระราชา เจ้าเมืองก็ตั้งสมณเณรสรณังคัจฉะเป็นสังฆราชา แห่งประเทศศรีลังกา ส่วนพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ก็เป็น คณะสงฆ์ ของสยามวงศ์นิกายประดิษฐานจนทุกวันนี้ที่เกาะศรีลังกาศรีลังกาบริหารปกครองคณะสงฆ์ได้หลาย ด้วยหลายนิกายเรียกมาจากพม่าฝ่ายมอญอามอฝ่ายมอญมาจากประเทศไทยเรียกว่าสยามนิกาย อันนี้ เราจึงบอกว่า ศรีลังกากับประเทศไทยเนี่ย มาสัมพันธไมตรีด้วยคณะสงฆ์และประเพณีสืบทอดคล้ายคลึงกัน การไหว้พระสวดมนต์จึงมีมาและการทำสังคายนาครั้งใหญ่สุด ครั้งหลังล่าสุดนี้ก็ทำที่ประเทศศรีลังกาแล้วการจารึกพระไตรปิฎกที่มีครั้งแรกของโลกก็เกิดขึ้นที่ศรีลังกาโดยพระพุทธโฆษาจารย์ผู้จารึกลงในใบลานพระคัมภีร์พระไตรปิฎกนั้นหยิบยกมาแสดงถึงสามปิฎก จำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วก็ขยายผลไป จนถึงประเทศไทยก็ทำก็ทำการสังคายนามาเรื่อยตลอดกาล จนมาถึงรัชกาลทุกองค์ทุกองค์ทุกองค์ก็อุปถัมภกยอยกพุทธศาสนามาโดยตลอดทำปฐมสังคายนาการทำสังคายนาคือซักฟอก ในอักษรที่ผิดนะไม่ใช่ไปทำใหม่นะอย่าไปเข้าใจ พระไตรปิฎกเนี่ยแปลมาจากบาลีมัคคต คำว่ามัคคตเนี่ยเป็นภาษาของอินเดีย ของชาวมัคคตก็เรียกว่ามัคคตต่อมาก็เรียกว่าภาษาบาลีเอามาใช้ในประเทศบ้านเราให้มันตรงสื่อสารตรงกันหมดทั่วโลกว่าพุทธศาสนาใช้ภาษาบาลีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าต้องเรียน เรียกว่าปริยัติศึกษาความเข้าใจในบาลีศึกษาและนำมาปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติส่วนจะเกิดปริยัติสัจธรรมเป็นมรรคผลและนิพพานก็สุดแล้วแต่ความศรัทธาของพระสงฆ์องค์เจ้าอุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นจะประพฤติปฏิบัติเอาเถิด เพราะฉะนั้นการสืบทอดอย่างนี้ก็เรียกว่าจารีตประเพณีแล้วอย่าประเพณีที่ศรีลังกาเขามีมากมายกว่านี้ในคณะสงฆ์เขามีพิธีกรรมนั่นมีพิธีการนี่เขาเรียกว่าศาสนพิธีวางระเบียบการจัด ทำ ในเรื่องพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับศาสนา และพิธีกรรมคือกำหนดขึ้นทำมาสังฆกรรม ก็ดี การสวดมนต์ไหว้พระก็ว่าเป็นหมวดหมู่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดี๋ยวนี้มีพวกอุตริมากมายสวดมนต์ไม่ได้บุญทำวัดไม่ได้บุญ สวดศพไม่ได้บุญทอดกฐินไม่ได้บุญไอ้พวกนี้พวกพหูรูตทั้งนั้นแหละ การแสดงธรรมะก็ว่ากันไปโดยอภิธรรม ก็ว่ากันไปแสดงธรรมะในพระไตรปิฎกบ่งบอกว่าชัดเจน วินัยก็ว่าไปเรื่องระเบียบแบบแผน ว่าไปแต่ต้องอาศัย ภูมิปัญญาผสมกับความรู้ของปราชญ์ราชบัณฑิต ตลอดถึงพระไตรปิฎกนั้นเป็นหลัก ส่วนพระสุตตันตปิฎกก็เล่าเรื่อง คำเทศของพระพุทธเจ้าตามสถานที่ต่างๆ และส่วนอภิธรรมปิฎกก็ว่าโดยธรรมาธิษฐานไม่ยกบุคคลไม่ยกสถานที่ว่าธรรมะเป็นล้วนๆไปนะอันนี้เป็นเรื่องของพระไตรปิฎกแต่พระไตรปิฎกนี่ก็มีสังคติกานุคติกาก็มีมากมายมาในธรรมบทบ้างมาในสังคุตตนิกายบ้าง คัมภีร์ต่างๆก็มีว่ากันไปเพราะฉะนั้น เราจะไปสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราทำส่วนตัวได้แต่เราจะเอามาชี้แจงแสดงไขต่อบรรดาผู้ชาวพุทธในประเทศไทยให้เป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้ตามเราคิดไม่ได้ บุคคลใดศรัทธาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น จะเป็นสายของหลวงพ่อชาปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติไป หลวงปู่ขาวปฏิบัติก็ว่าไป หลวงปู่มั่นก็ว่ากันไปเรียกว่าอรัญญวาสีอยู่ในป่า ประพฤติวัดอยู่ในป่าถือธุดงควัตรยึดถือต้นไม้อยู่โคนไม้แล้วต่อมาแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องเยอะเขาก็ทำกุฏิเล็กๆน้อยๆถวายท่าน ก็เรียกว่าอรัญญวาสีส่วนที่อยู่ในบ้านเรียกว่าคามวาสีพระวะพระฝ่ายละคามวาสีก็ต้องทรงไว้ซึ่งปริยัติ การศึกษาให้เป็นหลัก แล้วก็นำมาปฏิบัติที่เราเห็นกันทุกวันนี่แหละไม่ใช่พระอยู่ในเมืองและไม่ได้ปฏิบัติไม่ใช่ ทุกข้าพระเหล่านี้ไม่ปฏิบัติไม่ศึกษาเราเรียนสืบทอด พระไตรปิฎกไว้แล้วเราจะเอามาจากที่ไหนไม่ใช่เราตรัสรู้เอาเองอย่าไปทำความเข้าใจผิด พระต้องศึกษาพระปริยัติเป็นการท่องบนทรงความจำแห่งพระไตรปิฎกนั้นไว้แล้วนำขยายความไป ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสามอย่างเป็นหลักในการศึกษาพุทธศาสนาเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาการสืบทอดพระพุทธศาสนามีหลายวิธีการมีหลายวิธีกรรม สมัยก่อนครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาในวัดในวาท่านก็ทำตะกรุดท่านทำทุกอย่างท่านทำสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้แต่บางคนนี่ครับครูบาอาจารย์มีกุศโลบายนะเอาไอ้นี่นะเอาตะกรุดไปใช้แต่เองอย่าไปผิดศีลห้านะเอเองอย่าไปกินเหล้านะอย่าไปผิดลูกเมียเขานะอย่าไปเป็นเป็นโจรขโมยนะอันนี้เป็นกุศโลบายห้ามไม่ให้คนทำชั่วเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองผิวเผินอย่าไปมองว่าเครื่องรางของขลังเป็นของไม่ดีมันต้องดีเนี่ย ถ้าไม่ดีก็จะสืบทอดกันมาอย่างไงเขาจะรักษากันยังไงมาเป็นห้าร้อยปีเจ็ดร้อยปีทำมาเราต้องระลึกถึงว่าพุทธคุณธรรมคุณเนี่ยมันอยู่ในใจเรา แต่ว่าในวัตถุน่าเป็นที่ตั้งเรียกว่าเป็นรูปธรรม ส่วนพุทธคุณมันเป็นนามธรรมมันอยู่ในความรู้สึกของเราในใจส่วนวัตถุเป็นข้อตั้งเพราะเป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างเพราะฉะนั้นสิ่งใดถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดสิ่งใดถ้าเราไม่เข้าใจจริงอย่าไปบอกไม่มี สิ่งใครอยากจะทำอะไรก็คือทำทำในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นรักษาไว้ซึ่งสภาพจิตให้คงที่ให้เป็นสมาธิให้เกิดปัญญายึดหลักในทานศีลภาวนาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเรื่องที่ควรทำและเป็นเรื่องที่ชาวพุทธต้องปฏิบัติอย่าให้สุดโต่ง อย่าเป็นนักพูดให้สุดโต่ง จงทำให้สุดโต่งก็ไม่ได้ต้องปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิปทาพระพุทธเจ้าบอกต้องเดินสายกลาง ตึงมากนักก็ไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนซอสามสาย เทวดามาเนรมิตสมัยพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติถ้าตึงนักเนี่ยสายพิณก็ขาดถ้าหย่อนนักอดีตไม่ดังแต่เดินสายกลางให้พอมัชฌิมาปฏิปทาดังนั้นชาวพุทธทั้งหลายอย่าหลงกระแส ทางโลกอย่าหลงกระแสติดบุคคลอย่าหลงกระแสติดสถานที่อย่าหลงกระแส อะไรหลายๆอย่างเราหลงไม่ต้องหลงเราให้แจ้งในพระอริยสัจธรรมของพุทธองค์ส่วนใครจะมีกุศโลบายมีแนวประพฤติมีแนวปฏิบัติเช่นไรก็เป็นของ บุคคลเหล่านั้น เราจะไปกล่าวว่าคนนั้นไม่ปฏิบัติตามเราไม่ทำตามนโยบายเราแล้วเขาไม่ดีเขาไม่ถูกต้องไม่ได้นั่นเป็นความผิด ทุกคนมีสัมมาทิฏฐิหวังที่จะให้พระพุทธศาสนาสืบทอดไปในภายภาคหน้าแต่ก็มีบ้างแหละ สิ่งที่เหลือเนี่ย ภายมันนี่นานๆใช้นานๆก็รั่วบ้างซึมบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอันไหนรั่วก็ต้องอุดเสียอันไหนซึมก็ตกแต่งทาชันเสีย มันก็ใช้ได้อีกเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปยกตนข่มท่านอย่าไปด้อยค่าบุคคลอื่นเราเป็นนักเผยแผ่ก็ต้องเป็นนักเผยแผ่ที่ดีไม่ด้อยค่าผู้อื่นไม่ยกตนข่มเหงท่านไม่เสียดสีบุคคลใดพูดตรงๆอย่าไปกระทำการเรื่องนั้นเรื่องนี้ข้อสำคัญคือต้องพูดเป็นสุภาษิต พูดที่ดีฉะนั้นแหละมันจึงจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้ด้วยการสืบทอดอย่างที่ได้บรรยายมาแล้วนี้ทุกประการขอบุญกุศลจงเกิดแก่ท่านญาติโยมทุกท่าน ขอให้ปัญญาจงเกิดแก่ญาติโยมทุกท่านด้วยการฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้จงทุกท่วนหน้ากันเถิด